ถ้าเหลืออีกสองเดือนจะสอบเข้ามหาลัยต้องทำยังไงดี อ่า ต้องถามว่า เออ ต้องถามก่อนว่าเราจะเข้าคณะอะไร ใช้ ใช้ เอ่อ การสอบเยอะไหม สมมติว่าถ้าเป็นแพทย์ใช่ไหม มันก็ต้องสอบทั้งหมด เจ็ดวิชาใช่ไหม วิชาสามัญก็คือมีคณิต มีชีวะ เคมี ฟิสิกส์ อังกฤษ ไทย สังคม เนาะ เออ ก็อาจจะเน้นวิชาที่เปอร์เซ็นต์มันเยอะก่อน เช่น เลขเนี่ยมันเหมือนจะเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อังกฤษอ่ะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ส่วนวิทย์อ่ะมันตัวละแบบ เก้าจุด เก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เราก็อาจจะไปเน้นเลขกับอังกฤษก่อน ทำให้มันได้ดีเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าไง อืม แล้วก็วิชาอื่นก็อาจจะ อาจจะเน้น ถูไถไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะถ้าสองเดือนมันน่าจะไม่ทันแล้วเนาะ แล้วก็ถ้าเหลือแค่สองเดือนอะไม่อ่านเนื้อหาแล้วนะ ต้องไปทำข้อสอบแล้วเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะข้อสอบมันก็จะมีแพทเทิร์นของมัน แล้วก็สมมติว่าเรื่องไหนแบบไม่ได้จริงๆไม่ไหวจริงๆเนี่ยแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะในข้อสอบวิชานั้นอีกอะก็อาจจะค่อยกลับไปทวนเนื้อหาก็ได้ แต่ถ้าเหลืออีกแค่สองเดือนจริงๆแล้วยังเริ่มไปไม่เยอะอะข้อสอบอะต้องต้องทำแล้วต้องทำเลย อืม
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่ง ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หก หก สาม สาม สอง แปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ